ด่วนรัฐแจ้งข่าวดี โอนเงินเข้าบัญชีให้แล้วล็อตแรก 3.8 หมื่นครัวเรือน ใครยังไม่ได้ให้ทำตามนี้ด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาล โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า โอนแล้ว เงินช่วยเหลือ น้ำท่วม ล็อตแรก 3.8 หมื่นครัวเรือน ประชาชนติดตามสถานะดำเนินการได้ที่ https://flood65.disaster.go.th หรือโทร 026373511 รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทย โอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งที่ 1 แล้ว เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 65 จำนวน 38,408 ครัวเรือน จาก 39,425 ครัวเรือน ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และปทุมธานี ทั้งนี้เป็นการโอนเงินช่วยเหลือผ่านระบบพร้อมเพย์ แบ่งเป็นธนาคารออมสิน 5,645 ราย และธนาคารอื่น 32,763 ราย สำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 1,006 คน ที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ เนื่องจากไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ซึ่งปภ.ได้แจ้งให้จังหวัดประสานผู้ประสบภัยมาดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย ขณะเดียวกัน มีจังหวัดที่ได้จัดส่งข้อมูลครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัยมาให้ปภ.เพิ่มเติมอีก 4 จังหวัดได้แก่ ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น และสุพรรณบุรี รวม 75,841 ครัวเรือน ซึ่งอยู่ในระหว่างรวบรวมส่งให้ธนาคารออมสินดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีต่อไป ส่วนจังหวัดอื่นๆ อยู่ระหว่างการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัด เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน ก่อนจัดส่งข้อมูลให้ปภ.ต่อไป ทั้งนี้ขอให้ประชาชนมั่นใจว่า รัฐบาลจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยได้ครบถ้วนตามระยะเวลาที่กำหนด ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้รับเงินช่วยเหลือน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ส่วนครอบครัวไหนที่ยังไม่ได้รับเงิน ก็อย่าลืมไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ด่วนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ